ครับ
คลิปนี้เราจะมาคุยกับนักเลงพระยุ่งเก่ารุ่นเก่า
รุ่นเก่ายุคเก่ายุคเก่า
ยุคเก่า
ยุคอะ
ยุคเก่า
อายุบวกกันนะครับร้อยห้าสิบของผมผมไปเลยเป็นสองร้อยพอดี
อ่า
เล่าเรื่องเล่าเรื่องเล่าเรื่อง
เล่าเรื่องเราจะเล่า พี่เปียกพี่เปียกปากน้ำนายกสมาคมพระเครื่องเมืองไทย
ครับ
หลวงลุนนี่เป็นลูกน้องเก่า
หลวงเวทหลวงเวทไม่ใช่หลวงลุนหลวงเวทหลวงเวทเป็นเพื่อน
หลวงเวท หลวงเวท เป็นเพื่อน
เออมีเป็นผู้ให้คำแนะนำ
ครับผม
เรื่องเกี่ยวกับการทำอะไรต่างๆ
ครับผม
เป็นผู้ช่วยเขียนหนังสือเออนักเลงพระ
นักเลงพระ นี่นะครับ
เออเออ
แต่วันนี้เราจะ
สมัยต้นต้นสมัยต้นต้นเออ
เราจะคุยพระถึงพระรูปหนึ่งนะครับ
อืม
ที่ประวัติเคยเป็นจอมโจร
เออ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 
แล้วกลายเป็นเกจิ
เออเออเออ
แล้วพี่เปียกทุกวันนี้ในอดีตนี้พระเกเสือบวชเป็นพระเยอะไหม
อ่าสมัยนี้ไม่มีแล้วมั้ง
ในอดีตดิในอดีต
แต่อดีตมีเยอะไปเออ
ครับผมเท่าที่นึกได้มีใครบ้างครับพี่เปียก
ก็เดี๋ยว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 เขานึกได้ก็เอาเสือรุ่นก่อนเลยใช่
อ่า เอาเอาเสือหลุน
เสือรุ่นใจพาราเออ
เสือ เสือหลุนใจพาราคือหลวงพ่อหลุนวัด
เออ หลวงพ่อลุน นี่หลวงนี้หลวงเวทเอาหน่อยสิ
วัดวัดอัมพวัน
อ่าวัดอัมพวันตรงไหนครับ
เออ
อ่าอยู่ตรงนครนครชัยศรีอ่ะ
อ่าครับผม
ถนนนครชัยศรีเราในกรุงเทพเนี่ยวัดอัมพวัน
ใน วัดอัมพวันในกรุงเทพนี้นะครับไม่ใช่วัดวัดอัมพวันมีมีหลายวัด
เอออ่า เออไม่ใช่ว่าอัมพวันหลวงหลวงหลวงพ่ออันนั้นนะ
ครับอ่ะ หลวงเวทเล่านิดนึงว่าจอมโจรหลุน
เดเด
มีความเป็นยังไง
เดิมทีเดิมทีก็เป็นโจรในเราเนี่ยแหละเป็นโจรเป็นโจรปล้นสมัยก่อนโจรปล้นเวลาไปแล้วเขาเขาเขาหนังเหนียวแล้วเขาก็ เขาเป็นเขาปล้นเก่งมากเวลา มีชื่อเสียง
ครับ
แล้วก็ทางนี้ทางทางอำเภอเนี่ยทางอำเภออำเภอเขาปราบปรามก็ปราบไม่ได้เขาก็เลยเรียกหาตัวมาว่าเฮ้ยหลุนกลับใจนะกลับใจได้ไหม
ครับ อ่า
ถ้ากลับใจได้ให้มาเป็น มาเป็นคนดีมาเป็นกำนันปกครองตอนนี้เสือหลุนก็โอเคเลิกจากเป็นเสือ
อ่า แต่ก่อนนู้นกำนันหรือใครผู้มีคนที่มีชื่อเสียงต้องมาปกครองบุกลูกบ้านได้
กำนันเนี่ยกำนันเนี่ยกำนันเนี่ย
กำนันเด็กอิทธิพลอ่ะ
อ่า
กำนันมีอิทธิพลสมัย
เออ
ครับผม
นู้นนะ
ให้ให้ให้เป็นกำนันเขาก็ว่า
อ่า
เออ
พอเป็นกำนันปั๊บเสือหลุนเขาก็ปราบเลยพวกโจรก็ ปล้นไม่ได้อ่ะปล้นไม่ได้
<laughs> โจรปราบโจรเสือปราบเสือ
เออ เออปล้นไม่ได้
โจรปรับโจรโจรปรับโจร
อ่า
เมื่อปล้นไม่ได้ปั๊บใช่ไหมเขาก็เลย เขาไอ้พวกไอ้พวกลูกน้องหรือว่าไอ้พวกพวกพวกที่เคยเป็นเสือด้วยกันเวลามันจะปล้นที่ไหนมันจะอ้างเสือหลุนสมัยก่อนคนคนที่เขาจะปล้นอ่ะ ไอ้เสือนี่จะเข้าปล้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเฮ้ยไอ้หลุนปล้นแล้วอะไรเงี้ยหรือว่า
อ่า อ่าอ่า
เสือฝ้ายเข้าอย่างเงี้ยเขาจะออกชื่อใช่ไหมเขาเขาจะเขาคือเขาเป็นคนจริงอ่ะเขาออกชื่อเขาเลยไม่ไปแอบอ้างใครไอ้พวกนั้นก็แอบอ้างเสือหลุน
อ่า อ่า อ่า
แล้ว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 เสือแล้วเสือหลุนตอนนั้นเขาก็เป็นเป็นกำนันแล้วกำนันเขาได้บรรดาศักดิ์
อ่า อ่าเป็นหลวงอะไร
เป็น เป็นขุนวิจนใจพารา
ขุนวิจนใจพาราเลย
เออเออเออขุน
เออเป็นท่านขุนอ่ะขุนวิจนใจ
ขุนท่านขุน
อ่า
พาราเออเป็นขุนวิจนใจพาราเขาก็เขาก็ปราบมีชื่อเสียงตอนนี้พวกนี้ไอ้พวกนี้ก็
อยู่อยู่ย่านย่านกรุงเทพเนี่ยนะ
อยุธยา
อยุธยาอ่า
อยุธยาเขาเป็นเป็นเสืออยุธยา
อยู่อยุธยาเออ
อ่าครับ
แล้วเขาก็
อยุธยา
เสร็จเรียบร้อยมาไอ้พวกนี้ผมอ้างชื่อตอนนี้
จังจะอำเภออะไร
อำเภอเมืองนี่แหละ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
อำเภอ
นี่แหละ
ยุทธอ่าครับผม
เมือง
แล้วแล้วเขาก็นายอำเภอก็เอ๊ะ
อำเภอเมืองอำเภออุทัย
เจ้าเจ้าเมืองเจ้าเมืองเจ้าเมืองอยุธยาสมัยก่อนเขาเรียกเจ้าเมืองมาเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันมันไปปล้นอย่างนั้นน่ะเขาก็เขาก็เขาก็หลงเชื่อว่าเป็นเสือหลุนเขาก็
เออ เออ
อ่า
ให้ให้หาตัวจับจะจับละแต่
อ่า อ่า
ที่สมัยก่อนเขาจับมาก็ประหารชีวิตจะเจ้าเมืองประหารชีวิตได้เนี่ย
อ่า
ท่านก็เห็นว่าอยู่ไม่ได้ไงก็เลยหนี
ทั้งทั้งที่เป็นกำนัน
เป็นกำนันอ้าวเขามันชื่อว่าเป็นเสือปล้นเด็กกำนันปล้น
อ่า แต่ลูกน้องเอาชื่อไปปล้น
อ่าไปปล้นก็เลยต้องหนีหนีมาก็แอบมาบวชที่วัดอัมพวันกรุงเทพเนี่ย
อ่า ครับผม
อ่าก็บวชที่วัดอัมพวันกรุงเทพก็ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแล้วเขาก็เป็นเป็นเป็นคนที่สักเขาเรียกสักเก้ายอดอ่ะ
เออ
เออมีชื่อเสียงสักเก้ายอดสมัยก่อนมัน
ได้ฉายาเลย
อ้าวฉายาแต่สมัยก่อนมันจะมีสองก๊กถ้าถ้าคนถ้าคนรุ่นเก่าจะรู้
อ่า ครับ
ลักกัก ลักกักก๊กเนี่ยเป็นพวกคนจีนอ่ะ
หลักกากอยู่วัดหลวงพ่อโมวัดสำจีน
เออเอออยู่อยู่
อ่า
หลวงพ่อโมวัดสำจีน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่นี่ของของลุงรุ่นเหรอ
เออ ใช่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 กระดูกห่าน
ใช่กระดูกห่านไง ของเขาไง
เฮ้ยขนลุกเลยนี่
ตะกรุด
กระดูกห่านหลวงพ่อลุน
ตะกรุดกระดูกตะกรุดกระดูกห่าน
หยิบลงมาพอดีเลยมันนึกไม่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 รู้ว่าคุยกันเออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอ่ะเราต่ออ่า อ่าอ่าต่อ
ใช่ไหมแล้วพออาจารย์หลุนมาก็อยู่มาอยู่กรุงเทพก็มา ก็ก็มาบวชบวชก็เลยเลยมาก็ไม่ไม่มีอะไรก็อย่างเช่นว่าท่าน มีกระดูกห่านอะไรเนี่ยท่านก็มาทำตะกรุดมาจานเจออะไรเงี้ยก็จานไปอะไรแต่ท่านก็อยู่ไปก็มีลูกศิษย์ลูกหาขึ้นแล้วแต่สมัยก่อนน่ะคนโบราณเขาส่วนมากเครื่องรางเขาไม่ค่อยเท่าไหร่เขาจะเป็นเป็นสักสักที่แสงเขาสักเขาสักอยู่เนี้ย
อ่า อ่า
สักเก้ายอด
ครับเก้ายอด
สักเก้ายอดนะ
อ่า
อืม
ทุกคนเพราะว่าเก้ายอดจนแล้วไอ้เก้ายอดกับลากก้าเกียร์ต้องตีกันไม่ถูกกัน